สบายดีสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อเปิดภาพมาตอนนี้เนาะ กะ เป็นยามเช้าเนาะทุกคน ฝนตกฝนรินอีกแล้วมื้อนี้ก็ เป็นยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่เนาะทุกคน ยังตกยังรินอยู่ทุกคนเอ้ย <coughs> ฮ่าตก โดยมื้อนี้เนาะสาวเปียงก็จะได้พาไปหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยฟังเบิ่งฝนตกฝนรินเศร้าก่อนจักหน่อยเนาะ โดย มีแต่ว่าเป็นแนวใดก็ฝาก FC เบอร์ทุกคนเป็นกำลังแรงใจสาวเปียงในเด้อ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และบ่ขับโฆษณาเนาะโดย ว้าวหนาวหนาวทุกคน โอ้โต สบายด
สบายดี
สบายดี
โดย เปิดภาพมาก็อยู่กับสาวโสดคือเก่า <laughs> บ่ได้เห็นแต่ดนเนาะ
โดย
เป็นแนวใดช่วงนี้ก็สบายดีอยู่บ่
สบายดี
อืม
สบายดีขึ้นหลาย
<laughs> โอ้ <laughs> สบายดีขึ้นหลายเพิ่นว่า
โดย
ต่างจากเมื่อก่อนอยู่บ่
แม่นต่าง โดย
อืม เป็นแนวใดแบบว่าหลังจากที่เรา เปิดใจเนาะ
กับมีคนผู้หนึ่งหลังจากที่เขามาหลายๆคนน่ะนะประมาณ 10ปลายคนก็มีอ้ายผู้หนึ่งที่แบบว่าเพิ่นตามที่เพิ่นตรงตามที่เราเว้าไว้หั้นนะว่าเป็นผู้ชายแบบนี้แบบนี้หั้นนะแล้วเพิ่นก็ตรงเลยเป๊ะๆเลยค่ะก็เลยคุยกันลมกันได้มาโดนประมาณอาทิตย์ปลายแหละค่ะ
เออ อืม
ตรง
ความหมายคือแบบว่าคนอื่นนี่ตัดออกเบิดเลย
แม่นตัดออกมาเลยบ่ก็ที่ผ่านมาก็ที่แบบเขามาก็แบบเขาเงียบหายไปก็คือเคยเว้าเนาะ
อ๋อโต
เขาเงียบไปหายไปซี้นะแต่แบบบ่มีคนคุยสม่ำเสมอหั้นนะ
อ่า
แต่ว่าลาวเป็นคนที่แบบว่าคุยสม่ำเสมอ แม่น
ปัจจุบันนี้ตกลงคบกันแล้วบ่
แม่นคบกันแล้วลมกันอยู่แล้วก็เบิ่งใจกันไปเรื่อยๆแล้วว่ะแม่น
อ๋อโต อืมอืม คือ 10คนที่จะว่าเข้ามาน่ะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เลยบ่แบบนี้นะ
แม่นๆเขามาคุยแบบหายแบบแล้วก็มาหายแล้วก็มาจั่งซี้นะแบบบ่สม่ำเสมอบ่
อืม
แบบจั่งใดอะ แบบคุยๆไปๆมาๆ
และอันนี้เจ้ากับอ้ายเพิ่นนี่ใช้เวลา จักเดือนหรือว่าจักมื้อจั่งตกลงคบกัน
คือมันบ่โดนเลยเราใช้เวลาบ่โดนเราคุยกันมื้อทำอิฐ
อืม
มื้อทำอิฐแหละ ตอนทำอิฐถ้าเราแอดมาโทรหน้าจอโทรศัพท์มาแตกอะนะแล้วบัดแม่ผัดไปยืมเงินมาไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ให้เรา
ปอ
แล้วก็เลยมาเห็นเพิ่นบัดนี้เพิ่นทักมาเพิ่นก็คิดว่าเราสิบ่ตอบเพิ่นนั่นแหละเลยตอบคุยกันตอนเย็นนี่แหละตอนเย็นตอนประมาณ5
โดย
โมง6 โมงก็คุยกันฮอด2
อืม
ทุ่มรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดี
โอ้
รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีกะคุยกันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแล้วก็ประมาณมื้อสองมื้อกะเขาตัดสินใจว่าอ้ายเนี่ยเราคงแบบเป็นคนที่แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายเนาะก็เลยแบบปิดทุกคนก็เลยคุยกับลาวก็เป็นแบบนั้นมาอีหลีเสมอต้นเสมอปลายเป็นผู้ใหญ่แบบมีความอบอุ่น
อา เออ
แม่นได้ลงกับลาว
อืม แสดงว่าเจ้านี่ก็แบบว่าหาคู่อีหลีเนาะแบบอยาก
แม่นแม่น
บ่อยากเสียเวลาแบบว่าให้มันโดนปานใด
แม่นแม่น
อืม
เขาคุยกันเรารู้เรื่องกับแม่นเลยคบเลยบ่ตัด คนอื่นออกเลยจังซี้นะ
อืม
การว่าบ่แม่นไก่มันจบภายในคนนี้ไปเลยจังซี้นะให้ไวๆจังซี้นะ
โอ้
คุยกันแล้วก็ฮู้แล้วก็ฮู้ว่าคุยกันรู้เรื่องก็คุยแต่คนนี้
โด
<laughs> แบบไวๆเลย
ย คุยกับคนนี้โอเคก็คบต่อ
<laughs> โดย
คันว่าบ่โอเคก็อ่ะลองคนใหม่อีก
แม่นก็ต้องคุยกันว่ามันเขาคุยกันบ่ได้เนาะมันไปกันบ่ได้แล้วคุยกันบ่รู้เรื่องแล้วก็ แยกย้าย แล้วก็หาคนใหม่จังซี้นะแต่ว่าคุยกับอ้ายเพิ่นแล้วก็แบบเพิ่นอบอุ่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ดีคำเว้าเสียงเว้าเพิ่นหนักแน่นเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ถือสเปคเลยถือที่ว่าเพิ่นเป็นผู้นำ
โดย
แม่น
ขออนุญาตถามได้บ่เพิ่น
โดย
ชื่อว่าแนวใดเราจักอยู่บ่
เพิ่นชื่อว่าไอ้โจ้
อ้ายโจ้
โดย
อายุจักปี
อายุเพิ่น51โดย
อืม เจ้าเท่าใดเจ้าน่ะ
25
25กับ51
ห่างกัน 26 ปี
โอ้ โอ้ <laughs> ลื่นกันหลายอยู่เนาะทุกคน
ทบครึ่ง
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแบบรู้จักอยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเบิ่งวิลล่าเจ้านาย เบิ่งวิลล่า
อืมๆเคยแบบว่าแต่งงานหรือว่าสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
เคยแต่เพิ่นเลิกกับแฟนเพิ่นเพิ่นว่าแล้วเพิ่นน่ะมีลูกสองคน มีครอบครัวไปแล้วลูกของเพิ่นว่า
อืม อืม แบบว่าบ่ได้มีทะเบียนสมรสอิหยังกันแล้วบ่
แม่นแม่นหย่ากันเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
โสดสนิทเลย <laughs> เป็นแนวใดแบบเพิ่นก็เล่าความในใจให้ฟังอยู่บ่ว่า เพิ่นนี่ประทับใจเราอยู่บ่อนใดคือแบบว่าอยากเข้ามาคุยกับเรา
เพิ่นเว้าว่าเพิ่น
<coughs>
เห็นเราเว้าออกไปใน YouTube อะนะเพิ่นว่า มันคือเป็นคนแบบจริงใจเป็นคนที่เว้าตรงดีอะนะแบบบางคนเขาแบบสิแอ๊บมาจังซี้นะบางคนเขาก็แบบเว้าด้วยความจริงใจแต่เราเห็นว่าเขาเป็นคนเว้าตรงๆแบบนักแน่นแล้วว่าเราก็เลยแบบถูกใจในตัวนี้
โดย
<laughs> โดย
เออก็เลยตัดสินใจทักมาหา
แม่นแม่น
อืม
ตอน
ช่วงเว
ตอนนี้เราก็คิดว่าเราสิบ่หลิ้นบ่คุยอีหลีหั้นนะคิดว่าสิเข้ามาคือแบบคนๆก่อนๆน่ะนะแต่เราบ่
อา เออ
แม่น
เออๆเจ้าก็ประทับใจเพิ่นในบ่อนนั้นเจ้าก็
แม่นแม่นแม่น
บ่อนที่ว่าเพิ่นบ่คือคนอื่น
แม่น
อืม
และเพิ่นก็ ใจดีแน่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ถามเรื่องราวลูกเฮาแล้วก็ถามการเป็นอยู่เพิ่นก็ยื่นมือซอยหั้นนะ เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจอิหยังเฮานะก็เลยรู้สึกว่าเอ้อก็มีผู้ชายแบบนี้เหลืออยู่แบบที่จะรับเฮาได้จังซี้นะ
อืม
ก็เลยแบบ
อืม
คิดว่าเพิ่นก็ดีกับเฮาอีหลีแหละ
โดยตั้งแต่มีเพิ่นเข้ามานี่ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นหลายบ่
แม่นแม่นโอเคขึ้นหลาย
อืม โดยได้คุยกันทุกมื้อเลย
ทุกมื้อ
โอ้
เวลาเราเฮ็ดงานกับ เวลาเราว่างเราก็ทักมาเวลาเราโทรไปเราว่างเราก็รับจังซี้นะก็คุยกัน
อืม
ตลอดทุกมื้ออยู่
กลางค่ำกลางคืนนี่ก็ได้คุยสายกันอยู่บ่ก่อนนอน
คุยคุย เวลาเอาลูกเขานอน2 ทุ่มเขาก็โทรหาเราคุยกันพอ3 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มแล้วก็พากันนอน
โดย เห็นหน้าเห็นตากันเรียบร้อย
เห็นเรียบร้อยเปิดกล้อง แล้วก็เราอายุ51แต่ว่าเราเป็นตาแพง
อืม
หน้าตาเราเป็นตาหักเป็นตาแพงอ่ะนะ
<laughs> โดย เป็นยังเป็นตาหักตาแพงอยู่
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่สูบยาบ่กินเหล้าหั้นนะเพิ่นดูแลตัวเองดีเพิ่นเป็นคนสะอาด
โอ้ อ้ายโจ้ เคยแบบเห็นตัวจริงกันหรือบ่
โดย ย่างๆแต่ว่าเบิ่งในกล้องอะเบิ่งเพิ่นเป็นคนสะอาดเด้
อืม
เรียบร้อยผมเพิ่นนี่ <laughs> เนียบ
โดย
เรียบร้อย
เพิ่นก็ให้เห็นเบิดเนาะ
ให้เห็นเบิด
เพื่อนซานบ้านซองเพิ่นก็รีวิวให้เบิ่งอยู่บ่
เพิ่นอยู่นำเจ้านายแบบเพื่อนเสาในห้องพักอะไรแต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่บุรีรัมย์นะยังบ่ทันได้เห็น
อืม โอ้บุรีรัมย์พุ่น
ว่า แม่น เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้กลับมาบ้าน
อืม โดย ก็มีแบบวางแผนว่าสิมาหากันอยู่บ่
มีมี
เอ้ย
มีแล้วว่าอัน
<laughs> อืม
เดือนสองนี่นะเราว่าเราค่ะ
อ๋อ
สิมาเบิ่งหลังคาให้สิมาสร้างหลังคาเฮือนให้หั้นนะ
อื
เพิ่นว่า
ม
แล้วเพิ่นว่าคันว่าเดือนสองนี่คันบ่ได้มาเองก็สิมาเดือนสี่เพิ่นว่า
โอ้
ประมาณเดือนสี่สิมาเองแต่ว่าเดือนสองนี่เพิ่นสิยกหลังคาให้เพิ่นว่า
อืมถามว่าเพิ่นบ่ได้มาก็ยังยกคือเก่าบ่
แม่น
อืม
เพิ่นว่าสิโอนเงินมาให้คันเพิ่นบ่ได้มาค่ะเพิ่นว่า เอาหลังคาก่อนปูพื้นก่อนพอได้ย้ายออกมาเพิ่นว่า
โดย อืม
มันอีต้นแม่
โดย <laughs> ก็แบบว่าตกลงเรียบร้อยว่าแบบถ้าเอาสิเอาไปอยู่นำหรือว่าเพิ่นสิมาอยู่นำเรา
เพิ่นว่าถ้าว่าเพิ่นมาเดือนสี่นะเฮือนซานยันแล้วเพิ่นมาเดือนสี่แล้วเพิ่นน่ะสิมาผูกข้อต่อแขนแล้วเพิ่นน่ะเฮาสิให้เฮาอยู่นี่
อืม
เพิ่นน่ะสิเที่ยวมาหาเอาบ่ให้เฮาไปพุ่นแล้วให้เฮ็ดค้าขายอยู่พี่เอาเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นสิลงทุนให้กับพังเบิ่ง <laughs> รุ่นเบิ่งว่าสิแม่นแท้บ่
ว่า <laughs> เดือนสี่นี่แม่นสิมัดแขนแล้ว
แม่น
ถ้าว่ายังแบบบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่นแม่นถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็เดือนสี่นี่แหละพังเบิ่งรุ่นเบิ่ง
<laughs> เป็นแนวใดซะแบบว่าสัญชาตญาณเรามันบอกแบบใด
เฮาก็คิดว่าเพิ่นคือสิเว้าแท้อยู่เดะ
เออ
เฮาก็ท่าเบิ่ง
ยังรอลุ้นคือกันเนาะ
แม่นรอลุ้นกัน
แม่เพิ่นก็โอเคอยู่บ่กับอ้ายเพิ่น
โอเคเพิ่นโอเคถ้าเกิดว่าเฮารับได้เพิ่นก็รับได้เพิ่นก็บ่ติดอิหยังแม่กะ
อืม
โดย
อืมอืม แบบว่าเพิ่นก็ได้คุยหยังกับแม่เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้คุยกันอยู่
แสดงว่าเพิ่นก็เข้าทางเฮาแน่ทางแม่เฮาแน่เนาะ
แม่นแม่นเพิ่นก็ถามเป็นห่วงแม่ตลอด ว่ามื้อนี้ซื้อหยังให้แม่กินแหน่อันนั้นสินะเฮ็ดหยังให้แม่กินแหน่มื้อนี้เพิ่นก็ถาม
อืม โดยเพิ่นก็ดูแลอยู่บ่เรื่องการอยู่การกินอิหยังต่าง
ดูแลเพิ่นให้ตลอดเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้เงินขาดกระเป๋าเพิ่นว่าเวลาอยากได้นั่นได้นี่ก็ซื้อกินเอาเด้อเพิ่นก็ดูแลทุกอย่างของในเรือนค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก็บอกเพิ่นสิดูแลให้เบิดเพิ่นว่า
ๆอืม อืมคือเพิ่นนี่พร้อมแบบว่าเปิดเผยบ่ถ้าสมมุติว่ามาแต่งมาขอแท้ๆเนาะ ก็พร้อมแบบว่าออกสื่อออกหยังให้ทุกคนได้เห็นนำกันอยู่บ่
แม่นเพิ่นเป็นคนเว้า
เออ
เพิ่นเป็นคนเว้าว่ามื้อใดที่แบบมาผูกคอต่อแขนแล้วเพิ่นแบบว่าอยากให้ปิดใจหั้นนะแบบอยากให้ยูทูบเบอร์มาถ่ายจังซี่นะว่า
เนาะ
จะสาวลาวก็บ่ได้หลอกหนุ่มไทยเด้อจังซี่นะแบบมันก็มีสมหวังทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นก็ว่าแบบนี้แหละเพิ่นก็อยากให้มาถ่ายคลิปเพิ่นว่ามื้อที่มาผูกแขนกันนะเพิ่นว่า
เออ
แล้วก็แนวนั้นก็ได้เออก็ดีคือกันแบบปิดใจไปแบบว่าให้คนอื่นก็เห็นเนาะว่าสาวลาวก็บ่ได้ตั๋วหนุ่มไทยทุกคนเนาะ
โดย โดยเป็นแบบอย่าง
แม่นมีสมหวังมีผิดหวังจังซี่นะ
อืมคือเจ้านี่แบบว่าจริงใจ100%เลย
แม่น
อืม
บ่มีเหตุผลอีหยังที่แบบที่สิเฮ็ดใส่ลาวเพราะว่าเราดีแฮงเราบ่เคยเจอผู้ชายแบบนี้นะแบบเราคบมาเรามีแต่ให้เขาหั้นนะเราบ่เคยได้รับจังซี้นะ
เออ
แม่นแต่ว่าลาวเป็นคนที่แบบว่าเราให้เราทั้งความสุขทั้งรอยยิ้มทั้ง
อืม
ความสบายใจเราให้หั้นนะก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้เจอแบบนี้
<laughs> โดยเจอกันก่อนออกพรรษาบ่
แม่นออกไปก่อนออกพรรษา
อืมเพิ่นนี่ก็แบบ บ่ได้ปิดบังหน้าตาหยังก็ให้เบิ่งตั้งแต่ครั้งแรกเลย
แม่น แม่นแม่นแสดงมือทำอิฐเปิดกล้องเลย
อืม โดยแล้วคนอื่นนี่เด้จะแบบว่าตัดออกเลยบ่
ตัดออกเลย แล้ว
อืม
ก็คนที่เคยทักมาก่อนเรานะ
โดย
ก็ทักมาอยู่พอเขาลงคลิปว่าเขามีคนล้มแหละก็ทักมาในไลน์แล้วก็บอกว่าเขามีแฟนแล้วเด้อปิดใจแล้วนั่นนี่นะแล้วมีอ้ายคนหนึ่งก็บอกว่าเออเสียดายเด้เขาบอกว่านั่นแหละเจ้าย่านแต่เขาตัววันนี้แหละ
อืม
<laughs> ก็เราย่านเขาตัวเดี๋ยวเราก็เลยแบบบ่กล้าที่แบบจี เปิดอันนั้นเปิดชัดเจนนะ
อืมบ่กล้าแสดงความชัดเจนกับเรา
อืม แม่นแม่นแม่น
เป็นอะไรคือแบบว่าย้านหาตัว
เราว่าเราเคยถูกตัวหลายแล้ววะถูกสาวลาวตัวหลายแล้ววะเราย่านแม่นเราย่าน
เออ ระแวง เออ
ทำไปตัวเราอีกเทื่อนึงแต่เขาอะบ่ได้เป็นคนนั้นซะ
โดยเป็นคนจริงซ้ำบัดนี้
แม่น เขาก็ว่ามื้อน่ะทักมาเขาก็บอกอัน เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเสียดายเพิ่นมีใจเขาบอกว่าอ้ายเอ้ยเขามีแฟนแล้วเพิ่นมีใจกับผู้อื่นซะก่อน <laughs> มันสายแล้วเขาก็นี่แหละ อ๋อตอนนั้นก็คิดว่าสิจริงจังเนาะเขาก็จริงจังผัดไปแล้วเป็นคนหายไปจากเฮาอะนะ
อืม อืม
อยู่ๆผัดเฮาเริ่มมี คนหักเริ่มมีคนล้มแบบมาเสียดายบ่ได้
โอ้ตะกี้นะเพิ่นหายไปแล้ว
แม่นหายไป
เพิ่นหายก็กลับมาหวังหนึ่งนี่บ่
แม่นมีทักมาว่า 2-3มื้อนี่
อืม โอ้
แต่เขามีไอโจแล้วเดียวลงไอโจเลย
อืม
เขาก็เลยบอกไปตรงๆว่าเขามีแล้ว
อืมถ้าสิเข้ามานี่ต้องเข้ามาในรูปแบบอื่นนะเนาะ
แม่นเป็นอ้ายหักเป็น ยังน้องหักกันไปสิแม่น
อืม <coughs> ถ้าว่าเป็นแฟนนี่หัวใจบ่ว่างแล้วบ่ตอนนี้
บ่ว่างแล้ว
<laughs> จะเป็นคนตรงๆเนาะแบบว่า
แม่น
ถามตรงตอบตรงทุกคนเลย ตอนนี้เพิ่นมีแหละก็เพิ่นก็บอกว่ามีไปเลย
ไป แม่นแม่นเอาที่เถื่อละคนกบเถื่อละคนเอา
โดย แต่ตอนนี้ก็ยังแบบเชื่อและก็มั่นใจในอ้ายเพิ่น 100%อยู่
แม่น แม่นถ้าที่เจ็บก็ให้เจ็บถ้าว่าสิสมหวังก็ให้สมหวังกับผู้นี้แหละ
<laughs>
ค่อยว่ากันใหม่เนาะ ทุกอย่างมันบ่แน่นอนตอนนี้มีกันอยู่กะ
โดย
ซื่อสัตย์ต่อกันเอา
อืมแดดบ่
เลย บ่ได้แอดดอก
แหมหน้าบ่
<laughs> ก็ลืม มัวแต่ว่าได้บ่
โดยอย่าเราเป็นแบบว่ามันเป็นจุดเนาะอย่าว่าเพิ่นแหมหน้า
<laughs>
<coughs> ทุกมื้อนี่นี่ยังแบบขายเครื่องขายของอยู่บ่
พวกเมื่อนี้ว่าสิขายแต่ว่ามันสิหมอเกี่ยวเขาไว้เด้ก็เลยคิดว่าวางแผนกันใหม่ว่า วางแผนกับไอ้โจ้แล้วว่าคันว่าหลังคาเฮือนแล้วหั้นนะ
อืม
สิเปิดห้านเอาห้านใหญ่ๆนะสิไปเบิ่งทำเลอยู่นอก
อื
แม่นสิเปิดเป็นพวกเฮาเฮ็ดเป็นนั่นแหละเป็นพวกยำพวกน้ำขายหยังจังซี่นะสิไปเบิ่งทำเลอยู่นอกเอา
ม โอ้
คันว่าเฮือนแล้วอิหยังแล้วนะ
แคมทางพู้นเนาะ
แม่นแม่นมัน
แคมทางใหญ่
แม่นจึงได้ขายแม่น
แต่ว่าตอนนี้นี่หยุดก่อนค้าขายนี่
แม่นเพราะว่าเฮาสิต่อเกี่ยวข้าวเด้แม่น
อืมใกล้แล้วใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบ่
แม่นใกล้แล้วเมื่อวานที่แม่ออกไปแล้วว่าประมาณเบิดเดือนนี้แหละแล้วว่ะเบิดเดือนนี้ก็ประมาณ40
อืม โดย
แม่นก็ได้เกี่ยว
อืมบ่ได้จ้างแบบว่าเพิ่นดูดเอาบ่เข้าเป่า 40,000
อัน บ่ได้เฮ็ดบ่ได้จ้างในนั้นแต่ว่าคันว่าข้าวมันสุกหลายเบิดถุงอะนะไอ้โจ้ก็ว่าให้จ้างคนเกี่ยวเอา โดย
อืม
ให้จ้างเอา
บ้านเจ้า จ้างแบบใดเป็นพรหรือว่าเป็นวัน
อัน คันได้ยินเขาว่าคันเป็นวันน่ะวันละ150,000เด้ถ้าเป็นผ่อนผ่อนละ1,500หรือ2,000นี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าจ้างเป็นวัน
อืม พอละ 1,500อืมอืม
จ้างเป็นวันเอา
จ้างเป็นวันเอานี่โอเคกว่า ถ้าแบบว่าดูดเอานี่บ่อยากดูดเอาบ่
ที่แม่เราบ่มักอีหยังแบบนี้เราว่ามันเปลืองเงินหลายเรา
อืม โดย มันสิ้นเปลืองกว่าแบบเราจ้างคนบ่ในความคิด
แม่น มันอีกอย่างเราก็แม่เราเป็นคนหัวโบราณน่ะนะเราบ่เคยเฮ็ดอิหยังแบบใหม่แล้วก็บ่กล้าเฮ็ดเราย้านจั่งซี้นะ
เออ อื
แล้วก็คิดว่ามันสิ้นเปลืองแน่นะนี่แล้วก็บ่อยากเฮ็ดเกี่ยวได้ก็เกี่ยวแล้วว่ะ
ม โดย เวลาสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นี่ทางเจ้านี่ต้องได้ปรึกษาอ้ายโจ้คักแน่บ่
แม่นได้คุยกันร่วมกัน
อื ม
คือเกี่ยวข้าวคือกันแล้วบอกว่าคันว่ามันบ่หนักบ่หนาก็จ้าง แต่เราว่าเบิ่งข้าวก่อนนะว่าคันว่าข้าวมันสุกแบบบ่เต็มถุงก็เกี่ยวเอง
อืม โอ้
แต่เพิ่นน่ะอยากให้จ้างเพราะให้เบาแรงแม่ก็เบาแรงเราจังซี้นะ ก็พังเบิ่งตัวจริงพังเบิ่งตัวจริงก่อน
อืม โดยแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็ยังดูแล take care ดีอยู่
แม่นแม่น
โดย ก็ยัง สิว่าไหนยังฮักยังมักกันเนาะ
แม่น ถ้าหากอาทิตย์ปลายพังเบิ่ง
เอ้ย <laughs> ก็หวังว่าเพิ่นสิมีข่าวดีตามที่ว่าเพิ่นได้วางแผนกันไว้เนาะ <coughs> อยากให้เป็นคู่แบบว่าตัวอย่างในการเปิดใจหลายคู่เนาะ
แม่นแม่น
แบบว่าสมหวังกันจักเทื่อหรือว่าจักคู่นี่ก็ยังโอเคอยู่
แม่น
โดยเรื่องการอยู่นี่นี่ถือว่าบั้นปลายชีวิตแล้วเพิ่นสิมาอยู่นำเฮาบ่
บ่เพิ่นก็ไปๆมาๆเพิ่นว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เว้าชัดเจนว่าเพิ่นสิมาอยู่ แม่นมีแต่แบบไปๆมาๆจังซี้เพิ่นว่าแนวนี้
อ๋อ อืมยันว่าแบบสมมุติว่าเฮาเฒ่าแล้วเฮาไปบ่ได้นี่ ต้องมีแหละเนาะเฮาสิอยู่ฝั่งไทยบ่หรือว่าสิอยู่ฝั่งลาวจังซี้
อันนี้ยังบ่เว้าถึงขั้นนั้นใดก็ยังบ่รู้ว่าสิว่าแนวใด
อืม อืมแต่ว่าเพิ่นวางแผนว่าเพิ่นสิมามัดแขนมัดหยังนี่เดือนสี่
แม่นแม่นแม่น
ก็ได้ตกลงเรื่องสินสอดค่าดองกับแม่เรียบร้อยบ่
อันนี้เรื่องค่าสินสอดนี่เรายังบ่เว้ากันเพราะว่า
อืม
เราก็ยังสิช่วยเฮ็ดหลังคาเรือนอยู่เด้ถ้าว่าเรื่องมาผูกข้อต่อแขนก็ มันก็บ่หนักหนาดอกก็พอได้เฮ็ดที่เฮ็ดของเรื่องค่าสินสอดเราก็ มันก็บ่ได้สำคัญปานนั้นติ
อืม
<laughs> แต่มันก็ต้องมีแหละแต่เราก็บ่ได้เว้าถึงเรื่องค่าสินสอดเด้เพราะว่า
อืม
ก็เฮ็ดไปก็คนเราก็สิอยู่นำกันแม่นบ่คันสิให้หลวงให้หลายก็ให้พองามพอดีงามหั้นนะส่ำนั้นพอ
อืม พอแบบว่า มีฮีตมีคอง
แม่นแม่นแม่น
และที่นี่นี่เจ้านี่บ่ได้เน้นที่ตรงนี้เนาะแบบว่าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นมาเฮ็ดหลังคานี่เบิดหลายหรือเบิดน้อย
แม่นแม่นแต่เพิ่นเคยถามอยู่ว่าอัน
ก็จัง
ค่าดองที่ฝั่งลาวอะเขาแต่งกันเท่าใดเพิ่นว่านี้เพิ่นยังเคยถามอยู่เฮาบอกว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นบอกว่าประมาณ100,000นี่ผ่านบ่เพิ่นว่าเฮาก็ผ่านอยู่ดอกเพิ่นนี่นะก็ส่วนหลายแล้วเขาก็แต่งกันประมาณนี้แหละเนาะ
โดย <laughs> โดย นะ
เพิ่นเคยถามอยู่
อืมอืมก็
หาก็นึกออก
<laughs> โดยก็ดีใจนำดีใจนำหลายๆบ่ได้มาอัปเดตเพิ่นนี่ก็ด้ามทิศเนาะก็มีแนวแบบเปลี่ยนแปลงไป
โดย แม่นแม่น
กระทันหันแบบบึบวับเลยนะทุกคน
ก็คิดแบบตัวเองก็แบบ <laughs> อิหยังคือแบบมีคนเข้ามาเติมเต็มไวแท้อิหยังนี้นะแบบมันฟึบฟับไวเราก็บ่ทันได้ตั้งโตวซี้
เออ
ก็ถือว่า บุญเฮาฮอดกันแล้วแหละเฮากับไอ้โจ้นะ
นี่ <laughs> มีแต่แบบว่าแนวบวกๆนะเนาะทุกคน
แม่นมีแต่บวกบ่มีแนวลบ
แบบว่าแนวความคิดเพิ่นก็ไปในทางบวกทุกอย่างเลย
แม่นแม่นแม่น
โดย อ่ะโอเคเนาะทางแม่สมหวังมีหยังอยากเพิ่มเติมอีก
<laughs> จักช่อย
โดยถ้าบ่มีก็สิได้ขอตัวจบไว้หั้นแหละเนาะมื้อหน้ามื้อในหรือว่าเพิ่นมีข่าวดีอิหยังมาอัปเดตก็จั่ง
โดย
ค่อยมาถ่ายทำใหม่เนาะ
ได้โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
สบายดี
ี